สวัสดีครับ อ่า จุ่มเรียบซัว
จุ่มเรียบซัว
บอง อ่า มาที่เขาค้อเขาค้อเพชรบูรณ์
เขาค้อเพชรบูรณ์ สวยๆจ้าบองสวยๆ
สวยละออละออ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราจะพากันมาเยี่ยมชม ทุ่งกังหันลมนะครับ อ่า ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับ อ่า สำหรับ ในห้วงฤดู เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ที่อากาศเย็นจัด นะครับ บรรยากาศโดยรอบเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้นะครับ สวยงามมาก กังหันลมขนาดใหญ่สำหรับ ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานลม ซึ่งมีความสูงต้นเสาก็อยู่ที่ ร้อยถึงร้อยยี่สิบเมตรต่อต้นนะครับ แล้วก็ใบพัดที่เรามองเห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งมีลักษณะสามแฉกโต้ลมหนาว ใบพัดนี้จะมีความยาว ซี่ละห้าสิบเมตรนะครับซี่ละห้าสิบเมตร การที่เรามองด้วยสายตาเปล่ามองขึ้นไปจะเราจะเห็นว่ามีขนาดเล็กมาก แต่ความจริงแล้ว ซึ่งอยู่ระยะไกลนะครับ ทำให้เราเห็นดูเล็กจริงๆแล้วมัน หนึ่งใบก็มีความยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้อากาศหนาวไหม หนาวไหมครับ อ่า ตรงนี้อยู่อยู่อยู่แถวไหนครับเนี่ย ส่วนไหนของเขาค้อครับผม อ่าก็มีบริการรถเช่าครับเป็น เอ ที วี อ่ารถเช่าครับ สำหรับเยี่ยมชมพื้นที่นะครับซึ่งมีพื้นที่ขนาดกว้างใหญ่ ครับ ครับ มาดูกันเลย อ่า นะครับบรรยากาศโดยรอบ เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับหลังจากเราได้ทำการหยุดให้บริการมาชั่วคราวระยะหนึ่งซึ่ง ระยะที่มีการแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ได้ทำการหยุดให้บริการแล้วก็เริ่ม เปิดให้บริการ การท่องเที่ยวเมื่อวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทำให้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสถานที่สวยๆแห่งนี้นะครับ ครับอันนี้ก็คือ สวนดอกมะกะเร็ดนะครับสวนดอกมะกะเร็ดก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยว ครับ ในบริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ เนี่ยครับสวยมากนะครับมองไปข้างล่างเราจะเห็นทุ่งดอกไม้หลากสีนะครับทั้งสีม่วงสีชมพูสีบานเย็นนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เรามาท่านกับท่านประธานบริษัท ที ที ดับบลิว สองพันสิบเก้า นะครับคุณโชติกาโมทจิตนะครับพา มาเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากกระแสลมนะครับที่พัด ปะทะกับ บริเวณกังหันลมนะครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็มากันจำนวนมากเลย ครับค่าบริการเราก็ไม่แพงนะครับสี่สิบบาทนะครับสำหรับการถ่ายรูป ไม่จำกัดเวลานะครับสี่สิบบาท อ่า ชิงช้า อ่า ทดสอบนะครับทดสอบความแข็งแรงหน่อย โอ้ ยังไงครับ เมื่อเราเดินมาแล้วรู้สึกเมื่อยเราก็นั่งพักได้ครับเนี่ยมีชิงช้าให้นั่งพัก มีบริการ ถ่ายรูปนะครับ ครับผม ตกแต่งสวยงามนะครับ อันนี้ก็นำวัสดุธรรมชาติ นะครับธรรมชาติมา พ่นหรือระบายให้เป็นสีครับแล้วก็ทำเป็น สถานที่สำหรับถ่ายรูป และประดับสวยงามครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับ ครับข้างในก็จะมี ไม้อีก ที่หนึ่งนะครับ จากจุด จากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะบริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ ซึ่งประดับไปด้วยดอกไม้สวยงามนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม ภายในรูป ใน คลิปวิดีโอนะครับก็จะ เห็นว่า ดอกไม้หลากสีสันจำนวนมากครับ เป็นการพักผ่อนนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ นะครับพาไปดู ครับ สวยงามครับสวยงาม ครับ สบายนะครับอากาศ พาไปดูด้านหลัง งามมากครับมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากครับ มาเยี่ยมชม นี่เจอกับ กาครับผมเป็นไงบ้างสนุกไหม สวยงามนะ อ่าดอกไม้สวยงามมากเลย อันนี้เป็นสมุนไพรครับผม อ่าก็มีขิงมีบัวหิมะ ราคาถูกๆรับประทานหวานสดชื่น
นะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ครับวันหยุดวันพักผ่อนอะไรหนึ่งวันครับ เที่ยวอัธยาศัยได้เลยครับถ่ายลงถ่ายรูปตรงไหนก็นั่งดีๆอยู่สวนดอกไม้ก็เต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ครับน้ำซุปร้อนๆครับ มีน้ำซุปให้ทุกอย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวที่เราขอบอกขอน้ำซุปหน่อยนะครับ
สวัสดีครับมาจากไหนกันเนาะเนี่ย มาจากไหนครับเนี่ย <laughs> อ่านะครับอันนี้ ท่าน อาจารย์เศรษฐวุฒิครับสัตวศาสตร์ของเรานะครับเป็นทีม งานหนึ่งของบริษัท ที ที ดับบลิว สองพันสิบเก้า นะครับผม น่ารักเชียว ครับผม ครับทีมงานของเรา อ่าด้วยกันสี่คนนะครับ อ่า นักท่องเที่ยวต่างเดินทางเข้ามากันอย่างคับคั่งนะครับ ตอนนี้ เริ่มทยอยกันมา เต็มพื้นที่นะครับ ครับ ครับสนุกสนานสดชื่น กันทุกคน อะไร <laughs> อันนี้มันนี่ ครับ <laughs> ครับ น่ารักน่ารักนะครับ หมวกหลากสีสัน อ่าท่านประธานได้อะไรประธานครับเนี่ย บัวหิมะ อ่า ครับ บัวหิมะของเรา ครับผม
สวยครับยังทีวีกันได้ได้ครับเชิญนะครับ
อ่าทางด้านนี้ก็เป็นอีกอ่า จุดชมวิวอีกมุมหนึ่งนะครับอ่าที่ทำให้เราได้เห็นความสวยงามของกังหันลม ได้อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย กังหันลม สวยงามครับ
เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดด้านใน
นะครับ สวยงามมากบริเวณโดยรอบวิวทิวเขา ครับ สนุกไหมครับ หนาว <laughs> อ่าคุณตุ๊กตาบอกว่าหนาวนะครับ เออ ลมแรงครับวันนี้ลมแรงอากาศเย็นสดชื่นครับ บริสุทธิ์ หลังจากเราเดินเยี่ยมชมสถานที่จุดชมวิว ทุ่งกังหันลมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับ
เราเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับลานจอดนะครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ตามข้างหน้าไปเลยนะครับตามข้างหน้าไปเลยครับ
เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว
ครับสนใจนั่งรถรางนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับตอนนี้ รถเบอร์หนึ่งนะครับจอดรอแล้วก็พร้อมที่จะออกนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ มีอยู่ในประเทศไทยที่มีสวยงาม
ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วขึ้น
อีกจำนวนมากที่เรายังไม่เคยไปเยี่ยมชมกันนะครับ
รถนะครับขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนนะครับระยะทางไปกลับมากกว่าสามกิโลเมตรนะครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
จุดัแรกจะเป็นป่าชุมชนนะครับจะมีสวนดอกไม้
บ
มีชิงช้า